ค่ะตอนนี้ประชาธิปไตยของเราก็ถูก
สแวก
สแวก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 นะคะไปแล้วนะคะ
สแวกไปแล้ว
เอาไปภาษาอังกฤษด้วยกัน swag <laughs> นะคะพี่แมวนิดนึงก่อนจะไปเรื่องของเรานะคะเมื่อกี้เห็นพี่แมวทำท่านี้ พี่แมวอธิบายได้ไหมคะไอ้ท่าแบบนี้เนี่ยมันเป็น action แบบไหนคะแบบเราจะพูดอะไรก็ทำขึ้นมาเองหรือคะหรืออะไรคะเพราะมีคนก็ถามตุ้มมา
เออไม่นี่มันแบบ ไอ้นี่มันเป็น quotation mark เนี่ยอัญประกาศเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดอะไรเนี่ยแล้วถ้าเราทำยับยับเนี่ยมันจะมีความหมายพิเศษมันจะมีความหมายระหว่างบรรทัดขึ้นมาเพราะว่าในกรณีนี้มันจะเกิดขึ้นในกรณีคดีแบบหมิ่นประมาทนะเข้าใจไหมหรือว่าเราต้องการจะเน้นคำใดคำหนึ่ง
แต่ฉันไม่ได้พูดนะนี่มันอยู่ในนี้อยู่ในเครื่องหมายคำพูดอันนี้หรืออธิบายเครื่องหมายคำพูดนี้ด้วย
เออ ไม่ใช่บางทีมันมีความหมายแฝงไงมันเป็นนัยยะอะอย่างสมมติว่าเราบอกว่าสมมติว่ามันมีคดีที่เกิดขึ้นจริงๆอย่างกรณีที่บอกเอ้ยมันมีลูกจ้างหญิงคนหนึ่งน่ะมัน ไม่มาทำงานแล้วก็ปรากฏว่าอีคนที่เป็น supervisor ก็เขียน memo เขียนจดหมายน้อยไปถึงเจ้านายบอกว่าเนี่ยมีคนงานหญิงคนหนึ่งไม่มาทำงานเนี่ยแล้วตอนนี้ได้ไปถาม
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนนะเพื่อนชายของผู้หญิงคนนี้ซึ่งเคยเป็น her friend a friend of her แงบแงบ friend แงบแงบอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
มันแปลว่าไม่ได้แปลว่า friend แต่แปลว่า lover
ค่ะไม่ใช่เพื่อนธรรมดามันลึกซึ้งกว่านั้น
เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เพื่อนธรรมดา มันมีแงบแงบอย่างเงี้ยมันมีนัยยะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ปรากฏว่าลูกจ้างหญิงคนนี้ก็ไปฟ้องไอ้คนที่เขียน
อืม ค่ะ
memo เนี่ยว่าหมิ่นประมาทเป็นลายลักษณ์อักษร
อื ม
เพราะว่าเป็นเชิงว่าเธอขาดงานไปแล้วไปนอนกับชู้อะไรแบบนี้
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นเวลามีอัญประกาศเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เน้นเป็นกรณีพิเศษอะไรเงี้ย
เพราะนั้นอย่าทำเล่น
ไม่ใช่ทำเล่น
ไม่ใช่ทำขึ้นมาแบบ
โอ้ยไม่ใช่ทำเล่นค่ะแต่เวลาเราต้องการเน้นอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะทำ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ นะคะ อันนี้ก็พี่น้องถามอาจารย์ตุ้มมาว่า
มันคืออะไรเหรอ
ค่ะมันคืออะไรเพราะถ้าพี่แมวชอบทำอันนี้นะคะแต่แมวจะพูดแล้วก็ทำไง
อ่าฮะ
คราวนี้เข้าใจนะคะ
ก็คือเป็นการเน้นว่าเฮ้ยอันนี้นะเป็นเรื่องเน้นๆสำคัญแล้วมีนัยยะ
ค่ะ ค่ะไม่ใช่ว่าอยู่ อยากพูดอะไรหรือไม่พูดอะไรก็ทำขึ้นมาเฉยๆเป็น action ไม่ได้นะคะ action อื่นไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่อง action ไม่ใช่เรื่อง action เป็นเรื่องเน้น
โอเคค่ะ นะคะ คราวนี้พอจบเรื่องนั้นนะคะเราก็อาจารย์ตุ้มขออนุญาตทบทวนสักนิดนึงก่อนที่จะให้พี่แมวแสดงความคิดเห็นนะคะว่า คือตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของศาลไม่ใช่ปัญหาหรอกมันมีอยู่ๆเราก็จะได้ยินเดี๋ยวก็ศาลทหารเดี๋ยวก็ศาลทหารใช่ไหมคะคนนั้นคนนี้ของเราก็ไปขึ้นศาลทหารนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจตุรนต์นะคะ หรือว่า อาจารย์สุดที่รักของเรานะคะไม่อยากบอกชื่อบอกหน่อยได้ไหม
ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกชื่อนะคะเป็นศาสตราจารย์นะคะท่านก็ต้องไปขึ้นศาลทหารเช่นเดียวกันเนี่ยมันเป็นอะไรมันทำไมไม่ไปขึ้นศาลยุติธรรมธรรมดาล่ะทำไมต้องไปขึ้นศาลทหารนะคะเราก็เลยต้องกลับมาย้อนความจำกันนิดนึงว่า ในการประกาศกฎอัยการศึกในการประกาศ ยึดอำนาจเนี่ยนะคะคสช.เนี่ยก็คือคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะได้ออกประกาศฉบับที่ 37/2557 เรื่องความผิดที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีของศาลทหาร โดยมีสาระสำคัญคือให้บรรดาคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาได้แก่ 1. ความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตั้งแต่มาตรา 107 ถึง 112 2 นะคะความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรตั้งแต่มาตรา 113 ถึง 118 และ 3. ความผิดตามประกาศหรือคำสั่งคสช.ค่ะเนี้ยให้กระทำผิดเกิดขึ้นในเขตราชอาณาจักรและในระหว่างที่ประกาศนี้ใช้บังคับอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีของศาลทหารตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ประกาศนั้นนะคะแล้วก็หลายคนก็เลยไม่เข้าใจว่าเอ๊ะศาลทหารมันคืออะไรนะคะ เราก็ขออธิบายนิดนึงว่าตามรัฐธรรมนูญนะคะเขาได้กำหนดศาลมี4ประเภทตอนนี้นะคะเขากำหนดบอกว่ามีศาลรัฐธรรมนูญ ศาลยุติธรรมศาลปกครองและศาลทหาร แต่ละศาลนะคะก็จะมีอำนาจในการพิจารณาคดีแต่ละประเภทต่างกันอันนี้เรามาถึงตรงนี้นะคะ คนที่อยู่ที่เราจะเน้นเฉพาะว่าศาลทหารละกันนะคะ ศาลทหารในรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีอำนาจพิจารณาคดี อาญาทหารและคดีอื่นตามกฎหมายบัญญัติ และพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารพ.ศ. 2498 ค่ะ มาตรา 13 กำหนดให้ศาลทหารมีอำนาจพิจารณาและพิพากษาลงโทษทางอาญาต่อผู้บุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารซึ่งอาจกล่าวได้ว่าบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารตามที่กฎหมายบัญญัติไว้เท่านั้นหมายถึงข้าราชการทหารทั่วๆไปแต่ว่าขณะนี้ค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะคะเป็นเพราะว่า ศาลทหารนี่เขาแบ่งนะคะแบ่งออกเป็น3ประเภท 1. ศาลทหารในเวลาปกติ 2. ศาลทหารในเวลาไม่ปกติ 3. ศาลอาญาศึกณขณะนี้นะคะเราเนี่ยอยู่ในช่วงของศาลทหารที่ไม่เป็นปกตินะคะ คือขณะนี้เนี่ยที่บอกว่าไม่เป็นปกติหมายถึงอะไรหมายถึงในเวลาที่มีการรบมีสถานการณ์สงครามหรือได้ใช้ประกาศกฎอัยการศึกค่ะตรงนี้แหละค่ะที่เราอยู่ตรงนี้นะคะว่าเราประกาศใช้กฎอัยการศึก เพราะฉะนั้นนะคะอะไรก็ตามที่อาจารย์ตุ้มพูดแล้วใน3ประเด็นนั้นนะคะ ทุกอย่างถ้าคนทำความผิดที่เข้าในองค์ประกอบ3ประเด็นที่ว่าไปนะคะก็จะต้องมาที่ศาลทหารแล้วก็ศาลนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นเพียงศาลเดียวเท่านั้นนะคะจะจบเลยแล้วก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ อันนี้เป็นประเด็นที่เราก็เป็นกังวลอยู่นะคะว่า แล้วความเป็นธรรมมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะเพราะว่าเราก็ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปดูการพิจารณาคดีได้หรือเปล่าด้วยนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่ารู้สึกอยู่กันอย่างแบบ ปิดกั้นล้อมหมดนะคะไม่สามารถจะเห็นอะไรได้ทั้งสิ้น ก็ต้องคอยดูต่อไป คือขณะนี้เนี่ยพี่น้องเป็นห่วง เราก็ต้องดูค่ะแล้วเราก็สงสัยกันว่าเอ๊ะทำไมเราคนนั้นไปตรงนั้นคนนี้ไปตรงนี้ทำไมไม่เห็นไปขึ้นศาลปกตินะคะชัดเจนนะคะว่าเป็นเพราะว่ากฎอัยการศึกเนี่ยนะคะเขามีเกิดขึ้นเนี่ยเขาได้บังคับไว้ชัดเจนแล้วว่าเวลานี้มันเป็นเวลาไม่ปกติและโดยเฉพาะคำสั่งคสช.นะคะเขาก็ได้กำหนดแล้วว่าถ้าทำผิดประเด็น3ประเด็นเมื่อกี้แหละจะต้องไปที่ศาลทหารเท่านั้นค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นการจัดการอย่างเด็ดขาดกับคนที่คิดต่างที่เขาคิดว่า
ไอ้สามประเด็นที่ตุ้มพูดเมื่อกี้เนี้ยลองเอามาขยายความอีกนิดสิ
ค่ะ หนึ่งก็ในเรื่องของเกี่ยวกับองค์ราชเกี่ยวกับ กษัตริย์นะคะพระราชินีพระมหากษัตริย์องค์รัชทายาทต่างๆนี่ไปละเมิดต่างๆไม่ได้ก็จะอยู่ในตรงนี้ด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ จ้ะ ค่ะ ฮะ
อันที่สองคือเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศชาติ
คืออะไรความมั่นคงของประเทศชาติ
ก็เช่นว่ามีอาวุธอะไรเงี้ยค่ะเกี่ยวกับ 113ค่ะ 113 ด้วยค่ะ
ห้ามชูสามนิ้ว ให้ 113
แต่พี่แมวมันแปลกมากเพราะ113มันพูดเกี่ยวกับปฏิวัติอะ
อ่าฮะ
รัฐประหารอะแล้วมันยังไง
โอเคงั้นเราก็เอาทหารพวกนี้ไปขึ้นศาลทหารซะจะดีไหม
ค่ะแล้วก็ประเด็นที่3ก็คือเกี่ยวกับว่าถ้าขัดคำสั่งที่คสช.เขากำหนดให้ทำอะไรเราไม่ทำนี่แหละค่ะ
อ่าฮะ
คนกลุ่มนี้
อันนี้ก็คือ สิ่งที่พวกนักวิชาการทั้งหลายโดนตรงนี้แต่นี้คำว่าขัดคำสั่งนั่นหมายความว่ายังไงที่อะไรที่มันจะเป็นการ
ค่ะโดนอยู่ค่ะ
ขัดคำสั่งเนี่ย
ก็ไม่มาสมมติว่าเรียกแล้วให้มาปรากฏตัวตามเวลานั้นนี้วันที่นั้นนี้ไม่มาถือว่าขัดคำสั่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
แม้จะมีคำอธิบาย ก็ต้อง
ใช่
มาพิจารณากันอีกทีหนึ่งว่าใช้ได้ไหม
เพราะว่าอาจารย์หลายท่านที่ท่านไม่ได้มาท่านก็ไม่ได้ขัดคำสั่งท่านไม่ทราบเพราะว่าในกรณีเนี้ยที่ว่า ตอนนั้นที่คำสั่งมันก็เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบเพราะเป็นคำสั่งดึกดื่นออกมาตีสามตีสี่แล้วจะนับยังไงว่าให้มาภายในแบบ2
ใช่ค่ะ
โมงเช้าอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นไม่ได้ไม่มีใครเขาฟังคำสั่งนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะมีคนบางคนที่เขาติดตามเพื่อจะฟังคำสั่งแต่มีหลายคนที่เขาไม่ฟังเลย
เขาไม่ฟังเลยใช่ค่ะ
เขาไม่สนใจที่จะฟังเลยแล้วตอนนี้ก็มีการมาบ่นบอกว่า เนี่ยสมัยก่อนนี่ก็แบบมาชมกันว่าในกรณีนายกมาพูดอะไรก็พูดดีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ฟังกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบอ้าว
อ๋อ <laughs> มันนานมันยาวเกินไหมคะ
แล้ว มันยาวเกินไปมันนานเกินไปนะพี่
พี่แมวได้ดูคลิปหรือเปล่าคลิปเด็กคนหนึ่ง โกรธมากเลยไปปิดทีวีโกรธทีวีมากเลยเมื่อไหร่จะหยุดพูดสักทีจะดูทีวี เปิดไปช่องไหนเปลี่ยนอย่างเลยค่ะก็เจอที่เดิมเด็กก็ร้องไห้
<laughs> ตายแล้วเจ้าเด็กคนนี้ก็ จะขึ้นศาลทหาร
เมื่อไหร่จะหยุดพูดสักที เด็กค่ะเด็กจริงๆเลยอายุสัก4 ขวบได้
ก็เนี่ยแหละก็อย่างเงี้ยในกรณีก็จะเจอเนี่ยผู้ปกครองเนี่ย
เขาบอกว่าโดนปรับแน่ทัศนคติ
ผู้ปกครองต้องเอามาปรับทัศนคติในกรณีเข้าข่ายเลยว่าผู้ปกครองถูกปรับทัศนคติแน่ๆเลยในกรณีต้องเข้าเนี่ยขึ้นศาลทหารเลยนะเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต้องกลับย้อน
เลี้ยงดูลูกไม่ดี
ค่ะ ย้อนไปนิดนึงนะคะคือคำสั่งที่ว่านะคะอย่างอาจารย์ตุ้มเองก็ไม่ได้ฟังเหมือนกันวันนั้นนะที่ตุ้มรู้นะคะคือตุ้มไปซื้อตั๋วจะดูหนังแล้วไปรอดูหนังเพื่อนโทรมาเพราะว่าเขาไปประกาศซ้ำตอนเช้าแต่ตุ้มก็ไม่ได้ฟังเราออกจากบ้านแล้วใช่ไหมคะเพื่อนบอก
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อืม อืม
ตุ้มเธอต้องไปนะเนี่ยเธอโดนเรียกตุ้มเป็นเลขที่ 35นะคะคนสุดท้ายเลย
<laughs>
ต้องไปนะเธอต้องไปถึงก่อนบ่ายโมงนะ
เป็นเกียรติมากเลย
ตุ้มตกใจนะคะก็ออกจากโรงออกจากแบบไม่ได้ดูหนังเลยนะคะก็ไปแต่ตุ้มมาไปเพราะว่าตุ้มถือว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะนั้นการเรียกเราก็ไปแสดงตัวตนให้ชัดเจนค่ะแต่ก็เรียกก็ไป
ใช่ แต่หมายถึงว่าตุ้มรู้ไงแต่คน
ค่ะแต่บางคนเขาเพื่อนเขาโทรไปไม่ได้อะอย่างตุ้มที่รู้เพราะเพื่อนโทรงั้นตุ้มก็จะไม่รู้ตุ้มคงจะนั่งเออระเหยดูหนัง
หลายคนเขาไม่รู้ อ่าฮะ ใช่ ไม่แล้วบางคนเขาอยู่ต่างประเทศเขาไปทำวิจัยอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ พี่มาอธิบายเรื่องนี้เลยต่างประเทศเวลาเราไปซื้อตั๋วเนี่ยคือเราไปเราต้องรู้วันกลับใช่ไหมคะแล้วอยู่บอกให้กลับเดี๋ยวนี้พี่มาทำได้ไหม
มันไม่รู้เรื่อง ใช่ ไม่ได้หรอกแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกลับมาเดี๋ยวนี้เพราะมันเป็นเรื่องอะไรอ่ะคือทุกคนก็งงว่าเรียกไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมันก็สงสัยในเรื่องของแบบความปลอดภัยของตัวเองด้วยเพราะการเรียกไปเนี่ยเรียกไปโดยไม่มีสาเหตุต้นสายปลายเหตุเลย
ใช่ค่ะ
เรียกไปขังไว้เฉยๆหรือจะเอาไปฆ่าเลยหรือจะไปยังไงก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องรู้สึกถึงว่าให้มันปลอดภัยไหมด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาก็ต้องคิดว่าเฮ้ยมันจะปลอดภัยหรือบางคนที่เขาสุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยอยู่ดีก็เรียกไปเขาก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ชอบมันไม่ถูกต้องคือเป็นการใช้อำนาจแบบเผด็จการแบบขั้นสูงสุดเลยแบบเนี้ยแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองก็คิดว่าเฮ้ยใครๆเขาจะต้องมานั่งคอยฟังเรื่องที่ตัวเองพูดอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ก็ดีแล้วที่เด็กสามารถจะแสดงออกได้แบบเนี้ย
ใช่ อืม ค่ะค่ะ ฮะ ฮะ ฮะ
เด็กไอ้คนนี้โตขึ้นมันคงจะได้เป็นอะไรสักอย่างผู้แทนราษฎรอะไรสักอย่าง
ค่ะค่ะนะคะเด็กคนเนี้ย
เพราะมันแสดงสามารถแสดงความคิดเห็นโดยเสรีได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ พ่อก็อัดคลิปมาก็เนี่ยลง YouTube ให้เห็นเลยว่าลูกเขาเป็นอย่างเนี้ย
เหรอ ไล่ลง YouTube ไม่เห็นเลยว่า ใช่
การคืนความสุขนะคะแม้แต่เด็กนี่มันจะไม่มีจริตจะก้านอะไรทั้งสิ้นเขาคิดไงเขาแสดงออกแบบนั้น
ถูก ใช่
มันไม่ใช่ความสุขค่ะ
ใช
ที่มาบอกว่าตอนนี้ได้ทำนู่นทำนี่แล้วคือไม่มีใครอยากฟังคือคุณทำไปเถอะให้เห็นเป็นภาพมาเลยและที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการให้ยกเลิกกฎอัยการศึกนี้คุณยกเลิกก่อนเถอะ
่ อ่าฮะค่ะก็เนี่ยก็ ไม่เห็นน่าจะมีปัญหาเลยก็โพลเลยต่างๆก็บอกว่าตัวเองแบบเป็นไงอ่ะเป็นที่รักของประชาชนเป็นที่คาดหวังอยากให้อยู่ต่ออะไรต่างต่างๆนานาแล้วจะต้องมาระแวงอะไรถูกไหมตุ้มไม่เห็นจะต้องมาระแวงเลยมันจะต้องมีไปทำไมกฎอัยการศึกในเมื่อใครๆก็รักอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครๆก็รักพวกเราอะไรแบบนี้จะกลัวอะไรใช่
กลัวอะไรกลัวอะไร ถูก
แต่ก็อย่างที่บอกก็เริ่มมีเสียงนะมีเสียง
ค่ะ
รู้ตัวเหมือนกันนะว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ในกรณีซึ่งน่าสนใจมากในกรณีที่แบบ พลเอกอนุพงศ์นะซึ่งเป็นคนกล่าวว่า
โอ้โหคนนี้
การลงพื้นที่ในเรื่องของการลงพื้นที่นะเป็นแบบไปเรียกอะไรทัวร์นกขมิ้นเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะทัวร์นกขมิ้น
เขาบอกว่าการลงพื้นที่เนี่ยเป็นการสร้างภาพลักษณ์ต่อประเทศในการบริหารงานนะคะบอกเข้าใจว่าประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจการทำงานของรัฐบาลและข้าราชการแต่ถ้ามีใครไปก่อกวน
อืม
ก็จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศ จึงอยากจะขอความร่วมมือให้อยู่ในความสงบเรียบร้อย การจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ หรือต้องการให้สื่อเห็นบางครั้งก็ไม่เหมาะไม่ควร อยากขอร้องในเรื่องนี้ไว้ก็แล้วกัน ก็ดูสิ มันเป็นอะไรเนี่ยคือระแวงไปหมดทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ แค่เข้ามาแสดงออกทางสัญลักษณ์ก็บอกไม่ได้เดี๋ยวภาพลักษณ์เสีย แต่ว่าไอ้การที่แบบนายกไปเดินสายเนี่ยเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี แล้วมันแปลว่าอะไรฮะแปลว่าทุกคนเนี่ยรักผู้นำของประเทศไปหมดเลย
ทุกคนยอมรับหมดแล้วคืออย่างนี้
เพราะฉะนั้นถ้าใครแสดงเป็นอย่างอื่นปุ๊บก็จะเป็นคนไม่ดีทำให้ภาพลักษณ์ประเทศเสีย
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ ตุ้มพอจะมองงี้นะพี่แมว
มันเป็นตรรกะแบบไหนอะฮะ
ตุ้มมองงี้ค่ะว่าเขามองว่าถ้าแบบเป็นภาพที่ไม่มีใครแสดงอะไรเลยเนี่ยแปลว่าทุกคนยอมรับ
อ่าฮะ
ดังนั้นต่างชาติต้องยอมรับว่านี่แบบไทยๆเอามาอีกแล้วนะคำนี้ว่าเขาต้องการเผด็จคือประชาชนเนี่ยรับได้เผด็จการ
ใช่ ใช่
รัฐประหารอะไรมายึดอำนาจนี่โอเคหมด
อ่าฮะ
แล้วประชาชนก็ชอบแบบนี้เพราะทำให้บ้านเมืองสงบ
ใช่ แล้วก็ที่เขาไปประชุมเอเปกไปประชุมอะไรต่างประเทศเนี่ยเขาก็ออกมาคุยใหญ่เลยปรากฏว่าไอ้ประเทศที่แบบเอออห่อหมกกับเขาเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีการปกครองแบบเดียวกันอย่างจีนอย่างเงี้ยเขาปกครองแบบ
อ่า ค่ะ เกาหลีเกาหลีเหนือ
คอมมิวนิสต์อะไรแบบเนี้ยพม่าอย่างเงี้ยก็ยังมีรัฐธรรมนูญแบบเดียวกันคือรัฐธรรมนูญแบบที่ว่าไม่ให้คุณองซานซูจีเป็นประธานาธิบดีอะไรเงี้ยก็เป็นรัฐธรรมนูญที่แบบประเทศไทยอยากจะก๊อปปี้ออกมาก็คือที่พี่เคยบอกว่า
ฮะ ค่ะ
ก็คือถ้านามสกุลชินวัตรก็ห้ามมาลงเลยอะไรแบบนี้เป็นผู้แทนหรืออะไรก็ไม่ได้ทั้งหมดเลยแบบนี้แล้วก็บอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ประเทศส่วนใหญ่ ประเทศส่วนใหญ่ก็หมายถึงว่าก็สามารถที่จะยอมรับกับการกระทำของรัฐบาลไทยได้ก็ประเทศส่วนใหญ่มันเป็นประเทศประเภทเดียวกันนะมีการปกครองแบบเดียวกันนะ
ค่ะ
แต่ไอ้ประเทศที่มันเขาเจริญแล้วอย่างสหรัฐอย่างอิตาลีอย่างฝรั่งเศสน่ะเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้ก็ไม่เอามาพูดอะไรแบบนี้
ค่ะ หรือแม้แต่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าขอให้ประเทศไทยนายกเขานะคะบอกขอให้ประเทศไทยรีบมีประชาธิปไตยเถอะนะคะรีบมีการเลือกตั้งซะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่
เขาก็พูดแบบนี้ก็ไม่เห็นว่าไง่
ใช
แล้วข่าวก็ไม่ลงอะไรเลยก็กลายเป็นก็ปิดกั้นข่าวอีก
อ๋อนอกจากจะไม่ลงแล้วยังบอกว่านี่ไงมาพูดอย่างนี้เห็นไหมตัวเองก็เอาตัวเองไม่รอดแล้วต้องยุบสภากลายเป็นอย่างนั้นไปคือใครใครมาพูดอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยปุ๊บเนี่ย ท่านเกี่ยวกับโอ้โห ความสูงส่งของผู้นำของประเทศไทยปุ๊บเนี่ยก็จะต้องมีอันเป็นไปแบบเนี้ยที่จริงแล้วเขาเคารพในระบอบประชาธิปไตย
อืม ค่ะ
ในเมื่อเสียงของเขาเนี่ยเริ่มแบบลดลงไปใช่ไหมไอ้โพลมันเริ่มลดลงไปเขาก็ยุบสภาเพื่อจะคืนอำนาจให้ประชาชนในการที่จะตัดสินใหม่ใช่ไหมในเมื่อของตัวเองเนี่ยโพลก็เริ่มลดลงไปแล้วก็ควรจะแบบเลิกไปใช่ไหมแล้วก็ให้ประชาชนเขาหาทางหรือว่าหาคนมาใหม่ไม่ดีกว่าเหรอแล้วตอนนี้เขาก็ออกมาบ่นไงเขาบอกเนี่ยมาเป็นนายกเนี่ยเปลืองตัวอ้าวพี่ก็ถามแล้วใครขอ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ใครให้ใครอ่ะพี่แมวบอกมานานแล้วว่าถ้าเหนื่อยมากแบบตั้งแต่เมียว่าแล้วนะคะก็
อ่าฮะ
ลาออกไปคือไม่ต้องอยู่
ก็ลาออกไปสิ แล้วใครเขาขอให้อยู่ล่ะ จริงไหมแล้วจะมาเปลืองตัวอะไรอ่ะใช่ไหมก็ไม่มีใครที่ขอเข้ามาสักอย่างหนึ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ จริงๆก็ไม่น่าเปลืองนะพี่แม่เพราะเกษียณแล้วก็มานั่งทำหน้าที่ถือว่าได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์มากกว่าเปลืองตัวนะ
ก็เปลืองตัวก็คือว่ามีคนไปถากถางมั้ง
ก็ไม่เปลืองอยู่ดีค่ะเพราะมันก็เป็นปกติแล้วนี่
ก็เป็นปกติก็น่าจะจำได้น่าจะฟังได้ใช่ไหมอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ แล้วจะ
ก็งงไงก็คืองงมากกับระบบวิธีคิดของคนกลุ่มนี้
ค่ะ
คือเรางงมากเพราะว่าเราอยู่ในประเทศที่เสรีทางความคิดมานานใช่ไหมระยะหนึ่งอ่ะนานระยะหนึ่งอ่ะ7-8 ปีอ่ะแล้วอยู่ดีก็แบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ พลิกเลย
พลิก ปุ๊บเลยเนี่ยแล้วก็มีคนมาสั่งให้ตลอดเวลาว่าวันนี้ต้องทำไอ้นี่วันนี้ต้องทำไอ้นี่วันนี้หันซ้ายหันขวาทำนู่นได้ทำนี่ได้มันก็เลยไปไม่เป็น
วันนี้ห้ามพูดนะถ้ามาออกรายการห้ามพูดนี้นะถ้าพูดโดน
ไปไม่เป็นตอนนี้เราประชาชนทั้งหลายก็เลยไปไม่เป็นเลยแบบเนี้ย
บางทีพูดแบบต่อกันนะจะลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่า มันจะต่อพี่แมวปั๊บหรือพี่แมวจะต่อจนตุ้มปั๊บก็จะแบบเจอไอ้ประเด็นที่ว่ากรอบแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นมากเพราะเราถือว่าสิ่งที่เราพูดทั้งหมดนะคะเป็นความหวังดี
อ่าฮะ ถูก
เราต้องการจะชี้แนะว่าสิ่งที่ท่านทำท่านอย่าไปฟังคนใกล้ตัวมากนัก
อ่าฮะ
คนใกล้ตัวมันหลอกท่านอยู่
ใช่
จริงๆแล้วเราอยากจะไปบอกอะไรคะ ก็ไม่รู้นะคะถ้าเชิญเราไปเลย เธอเราจะไปทันทีนะคะแต่ขอพบกับท่านนะไม่ต้องให้เราไปพบกับอนุพงษ์เราก็ไม่เอานะคะคนนี้
แล้วก็ ไม่ใช่ พอท่านฟังปุ๊บส่งเราไปปรับทัศนคติ
แต่ถ้าปรับพี่แมวได้อยู่ห้องพักดีๆเราก็โอนแล้วเพราะว่ามีแอร์แล้วก็อาหารอร่อยค่ะ
อ๋ออาหารอร่อย
ค่ะอาหารดีค่ะ
ขอให้ทีวีชัดด้วยกันแล้วกัน
ขอทีวีชัดด้วยนะเพราะชอบดูทีวี
อาหารอร่อยแล้วทีวีชัดอะไรแบบนี้
ขอมี UBC อะไรเงี้ยนะพี่แมวนะเราจะไม่ต้องดูรายการไอ้ต้องดูตลอดอะ
ใช่ อ่าฮะแล้วเมื่อวานเมื่อวานที่แล้วมาเลยก็มีเรื่องที่น่าสนใจก็คืออาจารย์วิษณุท่านอาจารย์วิษณุเครืองามเนี่ย ท่านก็มาพูดถึงเรื่องภาษีมรดก ซึ่งแบบอาจารย์แมวยากมากอยากเสียภาษีมรดกมากเลยอยากให้ใครยกสมบัติให้สัก100 ล้านเลยยินดีมากเลยนะคะที่จะเสียภาษีมรดกเพราะฟังไปฟังไปฟังมาแล้วไม่รู้ท่านจะออกไอ้กฎหมายภาษีมรดกออกมาทำไม
ค่ะ
คือฟังแล้วงงไง
อ๋อ ก็จะไป ครอบครัวเดียวมั้งคะที่เขามองอยู่อ่ะคือจะจัดการอยู่ครอบครัวนี้แหละแต่ลืมไปว่าไอ้ครอบครัวนี้นอกจากครอบครัวนี้มันมีอีกเป็นพวกคุณนั่นแหละทั้งนั้นเลยเพราะพวกเราคงไม่มีหรอกไอ้ภาษีมรดกอ่ะ
ไม่ก็คือสิ่งที่เขามาพูดเขาบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกภาษีมรดกนี่จะออกมานะมันก็มีแบบเวลาให้เตรียมตัวเยอะแยะไปก็สามารถจะไปยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินได้
เอา
มีเวลาอีกตั้งหลายเดือนเพราะนี่ครม.ก็เพิ่งจะอนุมัติมา
อ๋อแนะนำพวกตัวเอง
พออนุมัติมาแล้วก็จะไปแบบไปที่ไหนละกฤษฎีกาเสร็จแล้วก็ต้องไปทำอะไรต่ออีกมากมายกว่าจะเข้ารัฐสภาอีกแต่กว่าจะอนุมัติมาอีกตั้ง7-8
ก็จะเข้ารัฐสภา ฮะ
เดือนยังต้องเตรียมไอ้แบบหน่วยงานสำหรับมาทำในเรื่องนี้อีก3 เดือนเพราะนั้นก็มีเวลาที่จะไปแบบโอนที่ดินให้คนนู้นคนนี้แล้วก็ไอ้ไปโอนทรัพย์สมบัติให้คนนู้นคนนี้เนี่ยก็ไม่ถือว่าผิดกฎหมาย
โอ้ อืม
ไม่ถือว่าเป็นการแบบอะไรยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเพื่อจะเลี่ยงกฎหมายนะไม่ต้องกลัว นะ
เอ๊ะมาบอกใครเนี่ย
ก็ไม่รู้บอกใคร
เป็นอาจารย์สอนกฎหมายกลับมาแนะนำวิธีการหลีกเลี่ยงกฎหมายที่ตัวเองกำลังจะเขียน
อ่าฮะ ถูกแล้วก็อาจารย์ก็อธิบายบอกว่าเนี่ยนะกฎหมายมรดกเนี่ยเราก็เคยมีอยู่เสร็จแล้วมันก็ยกเลิกไปเพราะมันเก็บไม่ได้มันไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เสร็จแล้วประเทศต่างๆที่เขาเคยทำอยู่เนี่ยเขาก็ยกเลิกไปหมดแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่10กว่าประเทศเท่านั้นเองที่ยังมีภาษีมรดกอยู่อะไรแบบเนี้ยนะแล้วพี่ก็สงสัยว่าทำทำไมอะพี่
ค่ะค่ะ
แล้วพี่จะทำทำไม เพราะว่าหนึ่งพี่ก็บอกว่ายักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปเลยทำได้เลย
ทำได้เออทำได้
แล้วในกรณีที่จะเสียมรดกเสียภาษีจริงๆเนี่ยก็เสียแค่10%หรือเสียแค่5%เท่านั้นเอง แล้วเสียจากไอ้ส่วนเกินไม่ได้เสียจากบาทแรก เพราะฉะนั้นในกรณีที่มีพี่ได้มรดกมา100
อืม
ล้านตุ้มยกให้พี่เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้50
ค่ะ
ล้านแรกพี่ก็ไม่ต้องเสีย พี่เสียเฉพาะไอ้ 51 ล้านขึ้นไปเท่านั้นเอง
50 ล้านละฮะ ค่ะ
และไอ้การเสียภาษีนี่ก็สมมุติว่า ตุ้มยกให้พี่แล้วมันมีหนี้สินด้วยก็หักกบลบหนี้นั่นออกไปอีกก็ไม่ถึง 50 ล้านก็ไม่ต้องเสียอีก
ค่ะ อ่า อืม โอ้โห โอ้โห
เพราะฉะนั้นมันมีวิธีต่างๆนานาอาจจะเราทำหนี้ปลอมๆกันขึ้นมาก็ได้ แล้วก็หักกบลบหนี้กันไป พี่ก็ไม่ต้องเสียภาษีอีก เพราะฉะนั้นมันมีวิธีต่างๆนานาคำถามก็คือว่าในเมื่อมันมีวิธีเลี่ยงภาษีตั้งเยอะตั้งแยะแบบนี้รวมทั้งยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปเนี่ยแล้วมันคุ้มไหมต้องมีหน่วยงานขึ้นมาอีกหน่วยหนึ่งเพื่อจะเก็บภาษีมรดก
ใช่
แล้วไม่ทราบว่าไอ้หน่วยงานนี้มันจะมีอธิบดีหรือเปล่า มันจะต้องมีแบบสำนักงานหรือเปล่า มันต้องมีเจ้าหน้าที่หรือเปล่า แล้วมันจะคุ้มไหมที่จะต้องจ่ายเงินให้คนพวกนี้เพื่อจะมาเก็บภาษีมรดก ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้สักกี่คนและจะได้สักเท่าไหร่
แล้วจะเก็บได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ไม่รู้
ค่ะเพราะว่าที่ทำมาก็ไม่เคยได้เอ๊ะ
ใช่ไม่เคยได้ในอดีตที่ทำมาก็ไม่ได้
อาจารย์ อาจารย์เป็นอะไรหรือเปล่าคะตอนนี้รู้สึก
กินยาผิดซองหรือเปล่า
อยากทำอะไรหรือเปล่าอยากทำให้เห็นว่าคนที่เขามีตังค์ก็ช่วยเหลือสังคมหรือเปล่า
ไม่แล้วเขาพยายามพูดอย่างเงี้ยว่าไอ้ภาษีมรดกเนี่ยมีขึ้นเพื่อที่จะแบบลดช่องว่างทางสังคมแล้วมันลดช่องว่างตรงไหนฮะ
เออนี่ไง มันก็ยังเห็นชัดค่ะว่ามันก็ยังเป็นไอ้ยอดพีระมิดอยู่ดีอ่ะ
อ่าฮะมันจะลดช่องว่างตรงไหนครับเพราะว่าไอ้เงินที่ได้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ตกถึงมือคนจนอะไรเลยใช่ไหมมันไม่ได้บอกนี่ว่าแล้วเขาบอกไม่ใช่นะมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเอาเงินคนรวยมาช่วยคนจนไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยอย่าไปคิดอย่างนั้นไม่ใช่อ้าว แล้วจะมาอุดช่องว่างอะไรอะ
พูดแล้วสับสนมาก
อะไรกันนะ คือสับสนมากพี่ก็สับสนมากเลย
เพราะแกผอมค่ะแกไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วล่ะตอนเนี้ยแกคงผอมไม่รู้เรื่อง
ไม่หรอกตอนนี้แกแก้มอิ่มมากเลยหน้าเด้งมากเลยพี่ไม่ทราบว่าไปโบท็อกอะไรมาหรือเปล่าแต่ว่าหน้าเด้งมากเลย
ได้ก็เหรอฮะ อ๋อตอนนั้น ครั้งที่ตุ้มเห็นล่าสุดคือจะผอมโทรม
ใช่ตอนใช่ เมื่อวันที่ออกทีวีเนี่ยแบบแต่งตึงมากเลยแบบเหมือนจะแบบไปสเต็มเซลล์อะไรมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่
ซูบ อืม สเต็มเซลล์แล้วล่ะค่ะพวกนี้จะสเต็มเซลล์หมด
นะแก้มนี่เป็นพวงเลยแก้มเป็นพวงเลยประมาณเดียวกับซาลาเปาบวรศักดิ์เลยแบบ
โอ้ <laughs>
ซาลาเปาไส้ ไส้หนมอะไรขนมอะไรที่แบบไส้อะไรไส้ครีมอ่ะเหมือนซาลาเปาไส้ครีมยังไงอย่างนั้นเลยแบบเนี้ย
ฮะฮะ ฮะอ๋อ
ใช่แต่พี่งงมากจริงๆว่าไอ้ภาษีมรดกออกมาทำไมในเมื่อหลายประเทศที่เขาเคยทำเนี่ยเขาก็เลิกไปหมดแล้วก็เหลืออยู่ไม่กี่ประเทศที่เขายังทำอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ก็
เขาก็มีเป้าหมายของเขาเองในเรื่องของการเก็บภาษีมรดกเพราะว่ามันก็เป็นบังคับให้คนรวยต่างๆตั้งมูลนิธิอะไรต่างๆออกมาแล้วก็ไปช่วยเหลือในเรื่องการศึกษาในเรื่องอะไรต่างๆนานา
จะเอามาทำอะไรเพื่ออะไร ค่ะค่ะ ใช่ แล้วเขาก็จะมาลดภาษีเออ
แล้วเขาก็มาลดภาษีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งคนไทยของเราก็พี่ก็ไม่แน่ใจว่าทำอย่างนั้นหรือเปล่านะคะเขา
ไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่สน ไม่พี่แม่เดี๋ยวจดทะเบียนนั่นไง101 ล้านแล้วก็ไปซื้อที่600 ล้านไง
อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวคนไทยก็จะทำ
ซื้อที่หก ใช่ ก็ความจริงแล้วนี่ความจริงท่านนายกก็น่าจะทำเป็นตัวอย่างนะในกรณีนี้ก็ไม่น่าจะรีบขายที่ดินไปนะถ้าเอาที่ดินไว้ก็จะได้มีการแบบเสียภาษีมรดกเป็นคนแรกอะไรแบบนี้นะน่าจะทำตัวเป็นตัวอย่าง
อืมนี่เป็นเหตุมั้งคะถึงต้องรีบขาย
<laughs> รีบขาย
เพราะว่า อาจารย์วิษณุคงจะได้แนะนำแล้วว่าให้ทำยังไงเพราะถ้าจะได้600
<laughs>
ล้านเนี่ย นะคะจะได้ไม่ต้องมาเสียนู่นเสียนี่
อ่าฮะ ไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องกังวลว่าแบบเกิดไปตกเครื่องบินตายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ ค่ะใช่
<laughs> ทายาทก็จะต้องมาเสียภาษีมรดกเพราะความตายมันไม่แน่นอนเมื่อคราวที่แล้วเราก็พูดกันถึงเรื่องกรรมนะไม่ว่าคุณจะนั่งเครื่องบินไปหรือคุณจะทำอะไรก็ตามกรรมมันก็ตามไปตลอด
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
ไม่มีประเทศไหนจะพ้นจากกรรมไปได้เลยอะไรแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ ก็เนี่ยค่ะบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เราเห็นว่าคนที่เป็นรองนายกก็ดีหรือใครก็ดีนะคะทำนู่นทำนี่เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องทำหรือเปล่าตอนนี้มันมีอะไรที่เร่งด่วนกว่านี้ไหม กว่าภาษีมรดก
ไม่ใช่
ชาวนากำลังจะตายอยู่แล้วเนี่ยนะคะที่คุณให้เงินเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย
แต่เหมื อนเขาจะทำให้ดูประหนึ่งว่านี่ไงเราก็พยายามที่จะไปแบบ
จัดการคนรวยเหมือนกัน
จัดการคนรวยเหมือนกันแต่
ไม่ใช่ฉันทำเฉพาะคนจนนะ
ในกรณีของการจัดการคนรวยเนี่ยไปแอบบอกคนรวยไว้แล้วนะว่าฉัน
สามารถมีช่องทางให้หลีกเลี่ยง
มีช่องทางร้อยช่องทางนะ ที่จะ escape ที่จะหลบหนีจากการที่จะถูกจัดเก็บภาษีมรดกนี่ยังไงเหมือนกับกรณีที่แบบเอ้ยไอ้โรงงานที่มันปล่อยน้ำเสีย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอคนเข้าไปร้องเรียนก็โทรไปบอกโรงงานบอกนี่นะคนเขามาร้องเรียนตอนนี้ต้องไปตรวจแล้วนะ
รีบทำให้สะอาดแล้ว
จะไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นในกรณีต้องรีบเปิดเครื่องทริกน้ำ
เออ
<laughs> เออ
เอาน้ำประปาอย่างดีใส่เข้าไปก่อนให้มันดูดีเออ
เออใช่ เปิดเครื่องในการแบบทริกน้ำใช่ไหมเพราะนั้นเราจะไปดูแล้วเนี่ยเหมือนกันเลยเพราะนั้นในกรณีจะมาบอกว่าเนี่ยนะเรา
ค่ะ
จะได้จัดการกับคนรวยแล้วนะเราพวกเราเนี่ยเป็นรัฐบาลโรบินฮูดนะ ไปปล้นคนรวยมาเพื่อช่วยคนจนมันก็ไม่เป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องเฟกทั้งหมดเลยแบบเนี้ย
อืม ค่ะค่ะ นะคะคือพวกเขาคงจะเข้าใจว่า คนที่ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเป็นคนโง่ไงคะ คือเขาพูดอะไรแล้วเชื่อหมดคือจริงๆแล้วเรามีอย่างพี่แมวอยู่นะคะเราก็สบายไปแล้วแหละว่า
เรามีอาจารย์ตุ้มอยู่ด้วยค่ะ
จะรู้ จะรู้นะคะว่าตื้นลึกหนาบางของคนกลุ่มนี้นะคิดอะไรกันอยู่นะคะโดยเฉพาะเรื่องภาษีมรดกซึ่งมันไม่ใช่เวลาที่ท่านจะต้องมานั่งพูดแล้วพูดไม่ว่าแต่ว่าดันไปชี้ช่อง
อ่าฮะ
ให้คนที่มีสตังค์อะไรไปผ่องถ่าย
อ่าฮะ
สมบัติตัวเองจะไม่ต้องเสียภาษี
ใช่
ทำไมไม่เห็นชี้ช่องมาล่ะคนชาวนานะคะตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้เพราะเขาถูกจับนะถ้าเขาจะทำไร่ทำนานะคะเสร็จเลยปลูกข้าวไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ
ถ้าปลูกปั๊บจับเลย
อ๋อไม่เป็นไรไงตอนนี้เขาบอกให้มาถางหญ้ามาดายหญ้า
ให้เปลี่ยนอาชีพมาถางหญ้าแทน
มาเปลี่ยนอาชีพมาขุดไส้เดือนมาทำนู่นทำนี้ต่างๆนานานะคะ
นี่ค่ะกุ้ม
ฮะ
ปัญหาสังคมไทยนะคะซึ่งเราก็ไม่ว่าจะรัฐบาลไหนนะจะบอกว่ารัฐบาลคนดีออกมาก็คุณก็มองอะไรก็ในเมื่อคนดีก็เลยมองเฉพาะกลุ่มคนดีจริงๆนะคะว่าอะไรควรจะเป็นยังไงหาได้มองถึงกลุ่มคนที่เขาอยู่
ก็
under คือคนที่คุณคิดว่าคุณปกครองเขาอยู่คุณไม่ได้สนใจเลยค่ะ
ใช่เราก็ทุกข์ใจมากว่าประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยแบบเหนียวไก่แล้วคนดีคนชั้นสูงต่างๆก็มาสแวกประชาธิปไตยของเรา
ค่ะ หยุดสแวกประชาธิปไตยนะคะแล้วขอ 3นิ้วเราคืน3นิ้วที่เราว่าคืออิสรภาพ
ขอประชาธิปไตยเราคืนมา
การเลือกตั้งแล้วก็ประชาธิปไตยที่แท้จริงนะคะขอเราคืนมาค่ะพี่แมวจบท้ายค่ะ
ค่ะก็นั่นแหละค่ะก็คือ
เหนียวไก่เลยว่าเหนียวไก่เลย
เราขอประชาธิปไตยที่ถูกสแวกไปเนี่ยคืนมาแล้วประชาธิปไตยต้องไม่เป็นประชาธิปไตยแบบเหนียวไก่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประชาธิปไตยนี่ก็เป็นประชาธิปไตยแบบเหนียวแน่นค่ะ
ค่ะ
คือเหนียวแน่นก็คือเหนียวแน่นของประชาชนเพื่อให้ประชาชนนี้มี
ค่ะ
เสรีภาพ
ค่ะ
มีการเลือกตั้งแล้วก็มีประชาธิปไตยที่แท้จริงค่ะ
และประชาธิปไตยที่แท้จริงค่ะนะคะวันนี้รายการที่นี่ความจริง return ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะพบกับเราใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเดียวกันคือ 2 ทุ่มค่ะวันนี้จันตุ้มจันแมวลาไปก่อนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
You know I like my chicken fried and cold beer on a Friday night, a pair of jeans that fit just right, and the radio. Oh, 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 oh. Well, I was raised up beneath the shade of a Georgia pine, and that's home, you know. Sweet tea, pecan pie, and homemade wine, where the peaches grow. In my house, it's not much to talk about, but it's filled with love that's grown in southern ground, and a little bit of chicken fried, cold beer on a Friday night, a pair of jeans that fit just right, And the radio up, I like to see the sunrise, see the love in my woman's eyes, feel the touch of a precious child, and know a mother's love. It's funny how it's the little things in life that mean the most, not where you live, what you drive, or the price tag on your clothes. There's no dollar sign on a peace of mind, this I've come to know. So if you agree, have a drink with me, raise your glasses for a toast to a little bit of chicken fried and cold beer on a Friday night, a pair of jeans that fit just right, and the radio up. I like to see the sunrise, see the love in my woman's eyes, feel the touch of a precious child, and know a mother's love.